คิดจะบินสูงอย่างนกอินทรี อย่าคลุกคลีกับฝูงไก่ หากคุณมีความฝันที่ยิ่งใหญ่ อย่าไปเล่าให้ไก่ฟัง เพราะนอกจากมันจะไม่เข้าใจแล้ว มันยังคอยทำให้คุณเสียกำลังใจอีกด้วย จำไว้ว่า ถ้าอยากบินเหนือฟ้า ก็ต้องทำตัวให้เหมือนพญานกอินทรี คอยบินสูง หาเป้าหมายที่ใหญ่และชัดเจน แล้วบินโฉบลงหาเป้าหมาย อย่าทำตัวเหมือนไก่ ที่คอยไล่จิกเศษอาหารตามพื้นดิน หรือรอคอยให้คนป้อนข้าวป้อนน้ำให้ ถ้าไปปรึกษาไก่เรื่องบินขึ้นต้นไม้ ไก่ก็จะบอกคุณว่า เพ้อเจ้อ แกไปบินให้พ้นหลังคาก่อนเถอะ แต่ถ้าไปปรึกษานกอินทรีเรื่องบินขึ้นต้นไม้ อินทรีก็จะบอกคุณว่า ก็ดีนะ แต่ทำไมไปแค่ต้นไม้ล่ะ ทำไมไม่บินข้ามภูเขา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เวลาที่คุณจะไปปรึกษาหรือขอคำแนะนำจากใคร คุณควรคิดไตร่ตรองดูให้ดีซะก่อน ว่าบุคคลที่คุณกำลังพูดด้วยอยู่นั้น เขาเป็นไก่หรือเป็นนกอินทรี แน่นอน ถ้าคุณไปคุยเรื่องการเป็นนายตัวเองกับมนุษย์เงินเดือน ผู้ยังไม่เคยเป็นนายตัวเอง เขาก็จะบอกคุณว่ามันยากนะ อย่าออกไปเสี่ยงเลย และหาเหตุผลต่างๆ ที่เข้าข้างตัวเอง มาสนับสนุนความเป็นไปไม่ได้เหล่านั้น แล้วคุณก็จะหมดกำลังใจจนไม่กล้าทำอะไร กลับกัน ถ้าคุณไปถามเรื่องนี้กับคนที่เป็นนายตัวเอง คนที่ใช้ชีวิตได้จากการไม่ต้องไปกินเงินเดือน เขาต้องมีคำแนะนำที่ดีให้กับคุณแน่ คุณเคยได้ยินไหม ตัวคุณคือค่าเฉลี่ยของคนห้าคน ที่คุณคลุกคลีด้วยเป็นประจำ อยากเป็นคนแบบไหน ก็เอาตัวเข้าไปอยู่ในสังคมแบบนั้น ถ้าคุณอยากจะป่วย คุณก็ต้องอยู่ในห้องเดียวกับคนที่ป่วย ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม คุณก็ต้องไปคุยกับคนที่เขาทำสำเร็จ คุยกับคนที่เขาทำได้มาแล้ว เลือกคนคุยให้ถูก เพราะมันเป็นส่วนสำคัญในการทำให้ชีวิตของคุณก้าวหน้า